ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดต้นสักสนามบินน้ำนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ แปด แล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิจะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟกวิน จงเลิศเจษดาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์ สาม สอง หนึ่งแกงส้มกุ้งผักรวม ไข่ลูกสะใภ้ลาบไก่ยำหมูยอยำวุ้นเส้นโบราณ กิมจิชิเก ผัดไทยกุ้งสด ลาบวากาเมะ Let's go
เอาละครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ คุณรุ่งทิพย์ลิ้มสุวรรณได้รับโจทย์เป็นยำวุ้นเส้นโบราณและกิมจิชิเก ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ หลังจากที่คุณรุ่งทิพย์นะครับซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มทำยำวุ้นเส้นโบราณกันก่อนเลย เริ่มจากลวกวุ้นเส้นในน้ำเดือด พอเส้นนุ่มก็นำออกมาใส่ไว้ในภาชนะ จากนั้นก็ใส่ผงน้ำยำตราโกกิซูเชฟ ตามด้วยกุ้งแกะเปลือกลวกสุก อกไก่บดรวนสุก หอมแขกซอยพริกขี้หนูซอย กุ้งแห้งทอด และถั่วลิสงทอดครับเคล้าให้พอเข้ากัน จากนั้นก็จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยผักชี พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ และถั่วลิสงทอด โอ้โห คุณผู้ชม เมนูแรกเสร็จไวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มทำเมนูที่สองแล้ว เริ่มจากนำกิมจิผักกาดขาว และเต้าหู้ขาวเนื้อแข็งใส่ลงในภาชนะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่ผงแกงส้มตราโกกิซูเชฟคนให้เข้ากัน ต้มต่อจนเดือดนะครับ แล้วก็ปิดไฟตักใส่ภาชนะเสิร์ฟ โรยด้วยงาขาวคั่ว และต้นหอมญี่ปุ่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ครบทั้งสองเมนูเลยสำหรับคุณรุ่งทิพย์นะครับ และตอนนี้ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
รุ่งทิพย์ลิมสุวรรณมาเลย
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะทำง่ายค่ะ เพราะว่าใช้น้ำผสมกับเครื่องปรุงเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยรสชาติเราไม่คุ้นเคยนะ
อืม
แต่ก็พยายามที่สุดแล้วค่ะ
เอาละฮะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับสองเมนูนี้ครับ เชิญครับ
Amazing มากนะครับ ที่ทำได้ในเวลาที่รวดเร็วมากทั้งสองเมนูเลย กิมจิชิเกก็รสชาติเข้ากับแกงส้มมากครับถือว่าเป็นการการสร้างสรรค์เมนูที่ที่น่าสนใจครับ
ครับ
คือยำวุ้นเส้น
ครับ
นะก็ลงตัวในส่วนเครื่องปรุงวุ้นเส้นอ่ะถ้ามันให้มันนุ่มอีกนิดนึงก็จะทานได้แบบนัวขึ้นนะไอ้นี่อาจจะแบบเกี่ยวกับเวลา
ครับ
ตัวยำวุ้นเส้นเนี่ยไม่ต่างจากเราใช้ตัวสมุนไพรสด
อืม
มันหอมกลิ่นพริกหอมกลิ่นมะนาว
ครับ ครับ
มันครบเครื่องเลยครับ
ครับ
อันต่อมาเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นแกงส้มจะไม่ค่อยกินแต่พอเข้าร้านเกาหลีเราก็อยากติดแกรม
ครับ ถูกต้อง
ก็กินบ้างคล้ายมากๆและอร่อยมากๆครับ
ปรบมือดังเลย
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สาม ท่านกับ หก โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันนะครับ ว่าใครจะทำอาหารได้ทันตามเวลาที่กำหนด และอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ